สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการ คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ พามาชม เว็บเคลมอีกแล้วนะครับเว็บเคลมอีกแล้วจริงๆเว็บเว็บขุดก็ของแอดก็มีเยอะนะ เยอะเลยฮะขุดหลายแบบเลย หลายเหรียญเลยแต่ว่าเว็บขุดเนี่ยมันมีปัญหาอยู่อย่างเดียวอะ มัน จะต้องมีการถอนขั้นต่ำและส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องต้องมีการฝากเงินเข้าไป ของแอดเองก็ยัง ยังยังยังไม่มีเงินทุนที่ที่จะฝากเข้าไปอ่ะก็เลย ยัง ยังไม่เห็นผลว่ามันจะถอนได้จริงไหมฝากเข้าไปแล้วนะมันจะถอนได้ไหมแต่ว่าก็มีเพื่อนๆเราหลายคนนะที่ ก็บอกว่า ฝากเข้าไปแล้วถอนได้จริงๆนะครับก็เดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยว จะค่อยๆแนะนำไปทีละเว็บละเว็บนะครับ แต่สำหรับเว็บนี้เอาเว็บเคลมไปก่อนนะครับเว็บเคลมเนี่ยสังเกตได้ให้ดีนะครับว่าไอ้ไอ้สัญลักษณ์เนี้ย เจอหลายที่นะครับ มันน่าจะเป็น อยู่ในเครือข่ายเดียวกัน ในเครือข่ายเดียวกันหรือบริษัทเดียวกันนะครับเจ้าของเดียวกันอะไรประมาณนี้ สัญลักษณ์เขาจะเป็น เป็นรูปคนงานขุดเหมืองเนี่ย นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะลองดูนะครับว่า มันจะไปคล้ายกับ เว็บอะไรบ้างเว็บ V Faucet ที่เราทำคลิปลงไปแล้วก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้เหมือนกันทีนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับพอใครเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะต้องมาลงชื่อมาลงชื่อสมัครตรงนี้นะครับมาลงชื่อสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รหัสผ่านใส่นี่ครับแล้วก็เข้าสู่ระบบเหมือนถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็จะนี่นะครับ สมัครตอนนี้เลยเสร็จนะครับสมัครเสร็จแตะลงทะเบียนมันก็เข้ามาหน้านี้เลยไม่ต้องมา sign in อีกรอบหนึ่งนะครับ สมัครแล้วแตะลงทะเบียนได้เลยนะครับเนี่ยของแอดก็เพิ่งจะสมัครเดี๋ยวนี้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ทดลอง sign in แล้วเข้าไม่ได้แสดงว่ายังไม่ได้สมัครก็เลยสมัครเมื่อกี้นี้เสร็จแล้วสมัครเสร็จปั๊บเข้ามาหน้านี้นะครับ นี่ฮะมาดูมันคุ้นๆนะครับคุ้นๆคล้ายๆกับ V Faucet ที่เราทำคลิปไปแล้วเลย คล้ายๆกันนะครับเนี่ยฮะก็จะมี เห็นไหมครับไล่ลงมาปั๊บมียินดีต้อนรับ เนี่ยฮะ โปรดบันทึกที่อยู่อีเมล อีเมลของคุณเพื่อให้สามารถถอนได้อ๋อต้องมาลงต้องลงทะเบียน อีเมลอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นชื่อของเรานะครับเป็นชื่อของเราการอ้างอิงให้เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับให้เป็น ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็จะมีความก้าวหน้าตรงนี้ก็หมายความว่ามีค่าประสบการณ์ของเรานะครับเรายิ่งเล่นไปเล่นไปค่าตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊บเราก็จะเปลี่ยนเลเวล จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองซึ่งเราจะมีโบนัสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะนี่ครับมีค่าพลังงาน หนึ่งร้อยพลังงานนะครับ อ่าส่วนเงินรายได้ยังไม่มีนะครับ อันนี้เป็น litecoin เอเป็น litecoin นี่ เป็น litecoin แต่ว่า อ๋อให้ถอนเป็นสกุลเงิน litecoin แต่อ๋อ litecoin ได้ อ๋อ สำหรับเว็บนี้นะครับเว็บนี้เขาจะไม่เหมือน V Faucet อยู่อย่าง V Faucet เนี่ยเก็บแล้วเนี่ยก็ไป ไปถอนเป็น Bitcoin แต่เนี่ยมันถอนเป็น litecoin ได้ถอนเป็น Dogecoin ได้ถอนเป็น Binance ได้โอ้ สามรายการถอนได้สามรายการนะครับ แล้วแต่ว่าจะเลือกถอนเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราจะต้องไปรวบรวม ยู เอส ดอลลาร์มาให้ได้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็มีมีมีเว็บบางเว็บที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยฮะโลโก้เดียวกันเลยเขาเขาเปลี่ยนจากคำว่า ยู เอส ดอลลาร์เป็นโทเค็น ก็คืออ่าแอปเอ้ยเว็บที่ชื่อ วี ไอ พี Token วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี Faucet เออ วี ไอ พี Faucet หรือ วี ไอ พี Faucet นะครับ ซึ่งเราก็ทำคลิปไปแล้วนะครับทีนี้ หน้าแรกเนี่ยมันก็อยู่แค่นี้ฮะหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วข้างล่างก็เป็นโฆษณาแล้วมีเรื่องการถอนที่อยู่กระเป๋าเงิน เดี๋ยวเวลาเราจะถอนเราจะต้องเอาที่อยู่กระเป๋าเราใน wallet address มาวางตรงนี้นะครับเราจะถอนนะครับ จะถอนเป็นอะไรก็เอาอันนั้นมาวางนะแล้วก็แตะปุ่มถอนตรงนี้ นี่นะครับ แต่ตอนนี้ยังถอนไม่ได้เพราะเรายังไม่มีอะไรเลยจะมีศูนย์เลยเพิ่งเข้ามาใหม่ให้แตะที่เมนูสามแถบซ้ายบนนี้นะครับ ส่วนไอ้โลโก้รูปคนงานเหมืองเนี่ยก็จะเป็น My Account นะครับ My Account บัญชีของเราเอาแตะที่เมนูสามแถบซ้ายบนนะครับเห็นไหมครับ ของเราจะอยู่ที่แผงควบคุมซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ Dashboard นะครับ Dashboard แล้วก็มีเล่นได้หลายอย่างนะครับเนี่ยฮะอันนี้มีมี Base Faucet เนี่ย ก็คือเดี๋ยวเข้าไปดูได้ครับแล้วก็มี Referral อันนี้เป็นชวนเพื่อนนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ ที่ที่ใช้น่าใช้ที่สุดก็คืออันนี้ Manual Faucet นี่ อันนี้เราจำได้เลยมันเหมือนกับ V Faucet กับ V I P Faucet มันคล้ายๆกันมี Manual Faucet นะครับนี่ใช้ได้เลยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำง่ายหน่อยก็คือ พี ที ซี นี่ครับ Pay to Click เนี่ยฮะไปชมเว็บไซต์นะครับเข้าไปชมเว็บไซต์ ประมาณสิบวิอะไรเงี้ยเราก็จะได้แล้ว นะฮะ ส่วนอื่นก็บางทีมันก็มันเข้าไปทำได้ฮะแต่ว่าถ้ามีเวลานะแต่ถ้าถ้าคนเวลาน้อยเนี่ย แอดคิดว่าไม่ต้องไปเอามากแล้วครับเอาแค่จุดหลักๆมันแค่สองเมนู เต็มที่สามเมนูแล้วเลือกที่ง่ายๆเอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับเลือกที่ง่ายๆอะไรที่มันใช้เวลาเราก็เลือกเราไปเอาเอาเวลาที่จะต้องใช้เนี่ยไปเคลมกับเว็บอื่นหรือแอปอื่นนะครับ นี่ครับ faucet ที่ดีที่สุดแตะเข้าไปเลยนะครับ มีอะไรไหม Faucet ที่ดีที่สุด Speed Coin นี่ฮะ ก็เข้ามาที่หน้านี้ นะรับสู่ถึงห้าสิบ Ethereum ทุกๆนะนาทีทุกๆห้านาที นี่ฮะ อ่าเนี่ยเข้ามาลองดูได้นะครับอ๋อต้องเข้ามาติดตั้ง อันนี้เหมือนเขาแนะนำแนะนำเว็บ แนะนำเว็บที่ ที่อ่าเป็นประเภท faucet นะฮะเป็นประเภท faucet ให้เรานะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยให้เรามาแนะนำให้เรานะครับอันนี้ faucet ที่ดีที่สุดในแนะนำแล้วก็คือมันจะเป็นเว็บใหม่ๆอ่ะเราก็ลองเข้าไปดูก็ได้ครับบางทีเราจะได้พบกับเว็บใหม่ๆที่ให้เราเคลมได้ได้ได้เยอะขึ้น นะได้ได้เจอของใหม่ๆ โดยที่บางทีเราก็ไม่ต้องไป ไปไปดูของใครนะฮะแล้วเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเข้าไปอย่างนี้เลยของแอดก็เข้าไปดูจากไอ้นี่ฮะที่เราคลิกชมวงชมเว็บอะไรเนี่ยก็เข้าไปได้แอปใหม่ๆมาหลายเว็บเยอะเลยครับทั้งขุดทั้งเคลม ต่อไปอ้างอิงนะฮะอ้างอิงพอแตะอ้างอิงแล้วก็เนี่ยครับก็จะมาอย่างนี้ก็หมายความว่า ให้เราไปเอาลิงก์อ้างอิงเนี่ยคือไปชวนเพื่อนนะครับ referral link เนี่ยนะครับ ไปชวนเพื่อนนะครับอ่าแล้วก็ ต่อไปอะไรอะ leaderboard leaderboard เนี่ยฮะ leaderboard ทำอะไรเอ่ย เนี่ย leaderboard ก็ไม่มีอะไรฮะเกี่ยวกับคนที่เหมือนกับว่าอ่าเป็นระดับน่ะผู้ใช้ที่สามารถที่มาเคลมของเขาได้เหรียญเยอะๆอันดับหนึ่งสองสามสี่อ่าผู้นำผู้นำจัดอันดับผู้นำเออไว้อย่างนั้นดีกว่านะครับก๊อกน้ำอัตโนมัติเนี่ยหรือ auto faucet เนี่ยเราจะต้องมีพลัง มีพลังงานแต่ว่าเมื่อกี้ข้างหน้านั้นพลังงานเรามีอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ยเราจะได้ไหมอะเนี่ย เนี่ยก๊อกน้ำหากต้องการใช้ auto faucet คุณจะต้องซื้อพลังงานนั่นเห็นไหมซื้อพลังงาน นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ป่ะเนี่ยที่พลังงานเราเมื่อกี้เรามีอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย นะครับมันจะเป็น auto แล้วพอเข้ามาเป็น auto แล้วนับถอยหลัง เราก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ห้า ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน shatoshi ของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยได้เลยครับนี่คือ auto faucet นะครับเข้ามาก็ได้เลยนี่เห็นไหมครับ รับไปเลย นะฮะ มีอีกไหม มีอีกไหมพลังงานยังเหลืออีกไหมอ่ะยังเหลืออีกเห็นไหมครับเห็นไหมฮะพลังงานจะเหลือเหลืออีกนี่ฮะ เดี๋ยวเราอีกรอบหนึ่งอ่ะลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองดูอีกรอบหนึ่งแล้วจะได้กลับไปดูหน้าหน้าเมนูดัก dashboard ว่าพลังงานเราเหลือเท่าไหร่แล้ว ปั๊บได้อีกนี่ ทีนี้กลับไปดูที่ dashboard ก่อนว่าแผงควบคุมด้วยนะครับ ว่าพลังงานเราเหลือเท่าไหร่จำได้ว่า เห็นแวบๆว่าเขาบอกว่ามีพลังงานอยู่ เนี่ยเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปอ่ะพลังงานเรายังมีอยู่ร้อยหนึ่งอ่ะเหมือนเดิมเลยอ่ะแล้วเมื่อกี้นี้ auto faucet เฮ้ย auto faucet มันทำให้เราเนี่ยตอนนี้เราเริ่มมีแล้วจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าแล้วนะครับ นี่ฮะ เงินฝากนี่เราก็คงยังไม่ต้องฝากเรานะครับยังไม่ต้องฝากเรานะฮะ เราเราใส่ฟรีนะเนี่ยตรงนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเริ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เอาละเป็นอันว่า auto faucet เนี่ยเรารู้แล้วนะครับ auto faucet หรือก๊อกน้ำอัตโนมัติเนี่ยนะครับเนี่ย auto faucet เนี่ย เรารู้แล้วตอนนี้เราจะไปที่ manual faucet นี่เราจะต้องคลิกเอง นี่ครับไปดูกันเลย manual faucet นะฮะพอเข้าไปก็ให้สังเกตคำว่า ready หรือภาษาไทยก็คือพร้อม ถ้ามันพร้อมหรือมัน ready นะฮะเรามีเวลาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรอบเนี่ยจะใช้เวลาสองนาทีหมายความว่าพอเราเคลมเสร็จปั๊บต้องรออีกสองนาทีจึงจะมาเคลมได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ในหนึ่งวันเนี่ยเราจะ เคลมได้หนึ่งร้อยรอบ นะครับหนึ่งร้อยรอบ วิธีก็ง่ายๆมีอะไรเลยนะฮะเนี่ยก็เข้าไป ดูนะครับเนี่ย Ant Lion Monkey เรียงตามนี้เลยนะครับแตะแก้ captcha ก่อนเลย แล้วก็ Ant Lion Monkey อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง นี่ฮะ นี่ Ant Lion Monkey เรียงนะครับ Ant Lion Monkey เรียงตามนั้นนะครับแล้วก็แตะรับรางวัลของคุณ มาแล้วนะครับนี่ได้เยอะนะครับ ได้เยอะนะครับได้ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้ได้เยอะนะครับอันนี้เป็น manual faucet ได้เยอะหน่อยทีนี้ เราต้องรออีกสองนาทีก็คือตัวเลขนี้ให้เป็นศูนย์นับถอยหลังนะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวินาที หนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีก็ประมาณ สองนาทีเศษนิดๆนะครับ ก็ในช่วงนี้ เรายังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับเรายังเคลม manual faucet ไม่ได้เรากลับไปดูที่ dashboard กลับไปดูที่ dashboard หรือแผงควบคุมนะครับ นี่ แผงควบคุมนี่โฆษณามาขวางก็แตะทิ้งไปนะครับ ตอนนี้เราได้รายได้ทั้งหมดเรามาแล้วนะครับรายได้ทั้งหมดเรามาแล้วนี่ มาแล้วนะครับการอ้างอิงยังไม่มีนะเราไม่ได้ชวนใครเพิ่งสมัครเมื่อสักกี้นี่เอง นี่นะครับ ค่าพลังนะครับค่าพลังได้ห้าสิบสองแล้วนะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับห้าค่าพลังนะครับก็คือเขาเรียกอะไรค่าประสบการณ์นะครับ ค่าประสบการณ์เหมือนเราเล่นเกมอ่ะมีค่าประสบการณ์ นะฮะเดี๋ยวถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เราจะผ่านไปเลเวลสองนี่ครับ สมดุลเรามีแล้วนะครับเรามีแล้ว balance นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า balance อ่าเนี่ย balance มาแปลเป็นไทยบางทีก็บางคนก็จะงงๆเนี่ยฮะเลื่อนลงไปเรื่อยนะครับเลื่อนลงไปเรื่อยถ้าเราจะถอน ถ้าเราจะถอนได้ได้หรือยังเราไปดูนะฮะ เราจะถอนได้หรือยังอันนี้เรามียอด balance อยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เก้า ถ้าเราจะถอน ถอนเป็นอะไรนะ you will receive you will receive ถอนเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เราแตะอยู่ที่เอ่อที่ Doge ใช่ไหมฮะนี่ เราแตะที่ Binance เราแตะอยู่ที่ Binance ถ้าเราจะถอนเป็น Binance เราจะได้ สิบสอง Satoshi ของ Binance ถ้าเราแตะที่ ที่ Doge ที่ Doge นะฮะที่เหรียญเหรียญ Doge นะครับ Dogecoin ของ FaucetPay นะฮะเราจะได้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสอง Dogetoshi ถ้าเป็น litecoin litecoin ตอนนี้ เราจะได้ยี่สิบเจ็ด litecoin อ่ายี่สิบเจ็ด litecoin นะฮะ ยี่สิบเจ็ด litecoin ถ้าเป็น BNB ได้สิบสอง BNB ได้น้อยสุดนะครับแล้ว BNB นี่ราคาสูงสูงสูงมากสูงที่สุดในตระกูลสามเหรียญนะครับถ้าจะ ได้เยอะก็เป็น Doge นะครับเป็น Doge เป็น Doge นี่ฮะเป็น Doge ก็ได้หมื่นเจ็ดเอง หมื่นเจ็ดจริงเราไปเคลมไปเคลมเว็บอื่นเนี่ยได้เยอะแยะ เคลมทิ้งอย่างไอ Doge ไอ Dogecoin Lover เคลมทีได้สองแสนน่ะ นะฮะรอบละสองแสนน่ะห้านาทีได้สองแสนสองแสนอ่ะอันนี้เรายังไม่ต้องเคลมเราเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เรื่อยๆอันนี้เราไปดูว่านอกจากว่า manual faucet แล้วมันมีอะไรอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วถ้า V ถ้า V faucet มันจะมีไอ้นั้นอีกนะครับเป็น Mad faucet นะฮะ Mad faucet คือประเภทก๊อกน้ำบ้าไปแล้วอ่ะนั่นแหละฮะ อันนั้นอันนั้นจะได้เร็วขึ้นแต่ว่าได้ได้เหรียญน้อยลงแต่ว่าเวลาจากสองนาทีจะเหลือแค่สามสิบวิ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องไปดูแล้ว เน้นหลักๆเลยเอาแค่นี้พอนะแอดแนะนำว่า เอาที่ง่ายๆที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับ ก็แตะเข้าไปที่ก๊อกน้ำอ่า ก๊อกน้ำอัตโนมัติกับก๊อกน้ำ ด้วยมือ manual นะฮะ manual faucet กับ auto faucet สองอันนี้พอแล้วครับ อันนี้เรามารับ auto faucet นะฮะสังเกตว่าแถบตรงนี้มันจะวิ่งขึ้น ตัวเลขนี้ก็จะถอยหลังลง นะครับเดี๋ยวเราก็จะรับเงินได้ นะแป๊บหนึ่ง ก๊อกน้ำอัตโนมัติ ป้าบมาย่างมาแล้วสี่สิบห้านี่เห็นไหมครับ แล้วก็กลับไปดู faucet แบบใช้มือ manual faucet นี่นะฮะ เนี่ยเราก็ทำวนอยู่แค่นี้พร้อมแล้วไหมครับพร้อมแล้ว เนี่ยฮะพร้อมแล้วมาถึงเราก็แตะแก้ captcha ก่อนเลยกันลืมแล้วก็ไปอะไรๆ ant frog ant เราเรียงตามนี้เลยนะครับ frog ant cat นะครับ frog ant cat frog ant cat อยู่ไหน cat อยู่ข้างล่างเสร็จแล้วก็ รับรางวัลของคุณ นี่ฮะได้แล้ว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตกลงแค่นี้เองครับแล้วก็รออีกหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบวินาทีอ่ะก็กลับไปที่ dashboard ทีนี้จะลองถอน ถอนให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆดูสักเป็นเป็นพอเป็นตัวอย่างพอเป็นสังเกตอ่ะนี่เราเพิ่มแล้วนะครับ แป๊บเดียวเราผ่านไปสองเลเวลแล้วเพราะเมื่อกี้เราไปรับเยอะเลยเนี่ยฮะสองเลเวลแล้วครับค่าประสบการณ์เราร้อยสามตอนนี้เราก็จะมี โบนัสเพิ่มขึ้นนี่นะครับโบนัสขั้นต่อไปเนี่ยโบนัสจะเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Faucet นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยิ่งยิ่งเลเวลสูงไปเยอะๆเนี่ย โบนัสก็จะเพิ่มขึ้นเพราะนั้นการเคลมแต่ละรอบเราก็จะได้เหรียญมากขึ้น ตอนนี้เหรียญเรามีจุดศูนย์สองดอลลาร์แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะ ไป แลกเป็นอะไรดี แลกเป็นอะไรดีสมมติแลกเป็น litecoin ก็ได้ อ่า litecoin หรือ dogecoin อ่ะเอาสักอย่างหนึ่งนะเอาเอาเป็น litecoin ก็ได้นะครับ เป็น litecoin litecoin ก็จะได้แค่ห้าสิบสาม litecoin นะฮะอ่ะโอเคห้าสิบสามก็ห้าสิบสาม ไปก๊อปกระเป๋า FaucetPay กันเลยนะที่กระเป๋า FaucetPay นะครับกระเป๋า FaucetPay เราก็เลื่อนไปที่ litecoin เลยเราก็จะมา Copy ตรงนี้เลยนะครับ แตะลงไปให้มันมีตัวหนังสือว่า Copy ขึ้นมาแตะปั๊บอ่าเรียบร้อยเรา Copy เสร็จแล้ว เราก็ มาเปิดที่ Auto Speed Coin ของเราเลยแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่าง เราก็จะไปใส่กระเป๋า กระเป๋านี่ข้างล่างสุดเลยนะครับแตะ ที่อยู่กระเป๋าแล้วก็วางเนี่ยมาแล้วนะครับ ที่อยู่กระเป๋าเรามาแล้วนะครับ แล้วก็ไปใส่ตัวเลขว่าเราจะถอนเท่าไหร่ จำนวนจำนวนที่จะถอนถอนเท่าไหร่ อ่าจำนวนไหน ตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับจำนวนยอดคงเหลือเราก็ถอนหมดกันแล้วกันนะครับถอนหมดเลยนะครับ ถอนหมดเลยกระเป๋าเรียบร้อยแตะถอน Error please verify อ่าเรายังไม่ได้ verify อ่านี่ครับ เข้ามาที่หน้าอีเมลของเรานะครับ นี่ครับก็จะต้องเข้าไป confirm อีเมลนี่ไงนี่เห็นไหมครับแตะเลยป้าบ กลับมาที่หน้า อ่า Auto Speed Coin ของเรานะครับเสร็จแล้วก็ refresh หน้าจอ refresh หน้าหน้าเว็บหนึ่งครั้งนะครับ refresh หน้าเว็บหนึ่งครั้ง พอ refresh หน้าเว็บหนึ่งครั้งปั๊บเราก็ ลองไปถอนดูเลย ไปถอนดูเลยอ้าว refresh เสร็จปั๊บเมื่อกี้ยี่สิบสามกลายเป็นยี่สิบสี่แล้ว สงสัยไอ auto faucet มันวิ่งเองมั้ง อ่ะไม่เป็นไรครับ อ้าวกระเป๋าของเรา วางกระเป๋าเหมือนเดิมนะฮะกับเรายังไม่เคยถอนกระเป๋ามันยังไม่จำนะครับแต่พอเราใส่แล้วเราถอดแล้วก็มันจะจำ เนี่ยใส่ครั้งเดียวมันจะอยู่ปั๊บอะไรอีกอะ Faucet มีเงินไม่เพียงพอสำหรับธุรกรรมนี้โอเคเอาไว้ถอนในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับก็พรุ่งนี้แสดงว่าเงินเขาหมดนะครับ